Stop me on the corner. I swear you hit me like a vision.
สวัสดีค่ะเมย์นะคะ วันนี้มาแบบหน้าเต็มมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนทำผมนะคะ ก็เป็นคลิปแรกของการมาสอนเพื่อนๆทำผมนะคะ วันนี้จะมาสอนเรียกว่าเป็น loose curl แบบที่ดูธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่าเมย์จะเป็นคนชอบการม้วนผมที่มันดูเป็นธรรมชาตินิดนึง แล้วก็ดูพองๆมี volume นะคะ อยากรู้ว่าทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเมย์จะพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนละกัน อย่างแรกคือแกนร้อนนะคะ ก็วันนี้เมย์ใช้ของ Lesasha นะคะ เป็นตัว Super Jumbo Curl นะคะ ขนาด สามสิบแปด มิลนะ ก็จะมีตัวปรับนะคะ อุณหภูมิที่เมย์ใช้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ตัวนี้เปิดสวิตช์ปุ๊บนะคะ เลือกอุณหภูมิแล้วก็รอให้คำว่า ready เนี่ยหายไปก็สามารถใช้ได้เลยนะ ต่อไปก็จะมีหวีนะคะ หวีแบบนี้กับหวีแบบนี้ ซี่ถี่กับซี่ห่างแล้วก็ที่มีแบ่งผมนะคะ สุดท้ายก็คือกิ๊บนะคะ กิ๊บดำแบบนี้สามอัน แล้วก็สิ่งสำคัญที่จะทำให้ผมเราเนี่ยอยู่ทรงนานนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นตัวที่เป็นสเปรย์ที่จะช่วยปกป้องความร้อนนะคะ จากเส้นผมเมย์ใช้ fuwarie ProStyle นะคะ ตัวนี้ก็มันช่วยปกป้องความร้อนแล้วก็ช่วยทำให้ลอนเนี่ยอยู่นานมากขึ้นด้วย อีกตัวหนึ่งจะเป็นสเปรย์นะคะ ก็เป็น fuwarie เหมือนกัน ProStyle นี่ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่ม volume นะคะ แล้วก็ทำให้ทรงของเราเนี่ยอยู่นานเหมือนกัน นอกจากเจ้าสองตัวนี้นะคะ เมย์ก็จะมี option เสริมอีกอันนึงก็คือตัวนี้ Loreal Studio Silk and Gloss นะคะ ตัวนี้เป็น Mousse Fixing Mousse นะ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า คือถ้าเราอยากให้ลอนอยู่นานเราก็ต้องใช้เจ้าผลิตภัณฑ์พวกนี้เยอะหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเมย์ใช้อะไรก่อนแล้วล่ะ อย่างแรกนะคะ เมย์จะใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ ที่ช่วยปกป้องความร้อน ก็ฉีดลงไป จากนั้นก็รอให้สเปรย์มันแห้งแป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมย์จะใช้มูสตัวนี้ในการทำให้ลอนอยู่นานมากขึ้น ก็บีบออกมาไม่เยอะนะคะ หนึ่งลูก เมย์ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราใช้ตัวที่ fix ค่อนข้างเยอะ นี่ รูปเมนรูปเฉพาะตรงครึ่งล่างนะคะ ตรงช่วงที่เราจะทำลอนกัน จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำผมกันเลย ก็เริ่มจากการแบ่งผมก่อน วิธีการแบ่งผมของเมย์ เนื่องจากว่าความจริงเนี่ยการม้วนผมเนี่ยในความรู้สึกเมย์ก็สามารถจะหยิบมาเป็นช่อแล้วม้วนได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะมาแชร์กันเนี่ยในความรู้สึกเมย์ค่ะที่ลองมาลองหยิบเองมันทำได้ แต่ว่ามันอธิบายยากเพราะผมของเราเนี่ย layer มันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครถนัดที่จะหยิบผมออกมาหนึ่งช่อแล้วม้วนเลยก็ได้ หรือจะแบ่งผมแบบเมย์ก็ได้ แต่ว่าแบ่งผมเนี่ยมันก็สอนง่ายแล้วก็ชัวร์กว่านะคะ ก็จะได้ผมที่เท่ากันด้วย เมย์จะแบ่งนี่นะคะ ครึ่งเขาเรียกอะไรอะครึ่งหน้าเนี่ย หลังใบหู เอาขึ้นมาข้างหน้า แบ่งผมช่วงนี้นะคะ หลังใบหูขึ้นมาหน่อย นี่ อันนี้เป็นหนึ่งช่อ ก่อน แล้วเก็บไว้ เราจะปฏิบัติการหน้ากลมกันละ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน
Now I'm sorry, I can't afford a Ferrari, but that don't mean I can't get you there.
เก็บผมข้างบนนะคะ เก็บให้เหลือข้างล่างอยู่ ประมาณนึงนี่ครึ่ง
That falls in love with you, yeah.
โอเคนะคะ หลังจากที่เราเก็บผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือเหลือตรงนี้ใช่ไหมข้างหลัง เราแบ่งเป็นสองช่อ มาไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้เมย์มองกระจกนะ เอาคร่าวๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากนะคะ ก็ วิธีของเมย์คือ แบ่งอีกสองช่อนี่ เอาช่อหนึ่งเนี่ย เอาให้มันแบบพอที่จะประมาณสักหนึ่งนิ้วอะประมาณช่อผมที่มันสามารถหนีบได้นะคะ นี่ จากนั้นก็ม้วนออก แล้วก็ทิ้งไว้ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ใช้การม้วนเข้าหรือม้วนออกอย่างเดียว เราจะใช้การผสมกันนะคะ เพื่อว่าจะให้ลอนที่มันม้วนออกแล้วม้วนเข้าเนี่ยมันเกาะกันและทำให้ผมดูมีวอลลุ่มมากขึ้น ก็พอผมเริ่มร้อนก็ปล่อยออก การใช้แกนใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ได้ลอนที่แบบดูธรรมชาติแล้วก็ดูคล้ายๆ พอข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะ ก็ปล่อยให้มันอยู่ลอนแบบนี้ของมันก่อนนะคะ จากนั้นผมข้างใน ทีนี้เอาตัวหนีบไว้ข้างนอก แบบนี้ เมื่อกี้เราไว้ข้างในใช่ไหมทีนี้เราไว้ข้างนอก แล้วม้วนเข้า แล้วก็ออก ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ข้างในม้วนเข้า แล้วก็ข้างนอกม้วนออก โอเคนะ
Ain't that some sh-
จากนั้นนะคะเราได้สองลอนแล้วจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยมันจะม้วนเข้าข้างในแล้วก็อีกสองอันจะม้วนออกด้านนอกนะคะ ทีนี้เราก็จะแบ่งเอาอันหลังเนี่ยออกลงมาข้างหลังนะคะ เราก็จะปล่อยลงมาครึ่งนึงไอ้ข้างบนสุดไว้ก่อน ถ้าถามว่าจำเป็นที่จะต้องแบ่งสามช่ออะไรอย่างนี้ไหมแล้วแต่ แล้วแต่ความหนาของผมนะคะ ถ้าจำนวนช่อที่เราจะแบ่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความหนาของผมเรา ถ้าผมเราหนามากเราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร แบ่งช่อเยอะกว่านี้นะคะ มาถึง สองข้างนะคะ ปล่อยข้างหนึ่งก่อน เราจะแบ่งเป็นสองช่อข้างหน้ากับข้างหลัง เห็นไหมเอ่ย ช่อนี้ม้วนเข้า ส่วนข้างหน้าตรงนี้ มันจะเป็นผมหน้าม้านะคะ แล้วก็ผมที่ยาวมาอยู่นิดหน่อยเนี่ย เมย์จะใช้วิธีการม้วนออกโดยที่ตรงนี้เราจะไม่ซีเรียสนะคะ เราจับผมได้แค่ไหนเราก็จะม้วนแค่นั้น
Well, ain't that some sh? Ain't that some sh?
อีกข้างหนึ่งทำแบบเดียวกันค่ะ
Now I'm sorry, I can't afford a Ferrari, but that don't mean I can't get you there.
I guess he's an Xbox and I'm more Atari, but the way you play your game ain't fair.
I pity the fool that falls in love with you, yeah.
Oops, she's a gold digger.
ช่อด้านบนตรงนี้นะคะ เมย์จะม้วนเข้าด้านในและวางแกนนอนแบบนี้ เพื่อที่ว่าไอ้ผมตรงเนี้ยมันจะช่วยสร้างวอลลุ่มให้กับ ผมเรา อันนี้เราก็จะไม่เน้น curl มากแล้วก็ดึงแล้วม้วนเลย นี่นะคะ ตรงข้างหน้าของเราเนี่ยมันยังดูฟีบอยู่ใช่ปะ เราก็จะจับผมข้างหน้าออกมา แบบนี้ แล้วก็ ม้วน แบบที่ม้วนกับ ผมข้างหลังเมื่อกี้ แล้วก็ปล่อย หลังจากที่ เราได้ลอนเสร็จแล้วนะคะ นี่มันก็จะได้ลอนแบบนี้ นี่นะ ถ้าใครชอบที่จะให้เห็นลอนชัดแบบนี้นะคะ ก็สามารถทิ้งลอนแล้วแบบนี้ได้เลย ฉีดสเปรย์ได้เลย แต่ว่าถ้าอยากให้ดูมีวอลลุ่มแล้วก็สำหรับวันธรรมดาเนี่ย ดูแบบเขาเรียกว่าธรรมชาติมากขึ้น เราจะสางกัน ก็สางใช้มือสาง แค่นี้เอง ตัวนี้มันก็ได้ลอนใหญ่ที่ทำให้ดูลอนเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าใครอยากได้ลอนชัดกว่านี้ก็สามารถใช้ลอนที่เล็กกว่าแกนแกนที่เล็กกว่านี้ได้นะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราได้ลอนผมอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยลอนมันอยู่นานขึ้น ไม่ใช้สเปรย์นะ วิธีการในนี้ของเมย์ก็คือว่าแหวกผมนิดนึง ฉีดเข้าไปด้านใน แล้วก็ ไม่ใช่คำว่ามันซุยๆมานิดนึงก็ซุยๆมันนะคะ ถ้าใครชอบพองมากพองน้อยก็อะแดปได้นะ ตัวตรงกลางเนี่ยอยากให้พองอีกก็ใช้หวีเนี่ยค่อยๆยีขึ้นไปนิดนึงนะคะ มันจะได้ดู เซอร์ดูคล้ายๆมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget him too.